สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 8 กรกฎาคม 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ 5 ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือมั่นคง การันตีและมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับนักเตะที่กำลังจะย้ายออกจากทีมของเราไปในอนาคตอันไกลกับทางเนโก้วิลเลียมแบ็คขวาเด็กปั้นของเรานั่นเอง เมื่อเขาถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นกับทางเจ้าสัวน้อยฟูแลมในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้ว และทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจเมื่อเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้พวกเขาเลื่อนชั้นกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ นั่นทำให้ทางมาโกฟิวากุนซือของพวกเขาพยายามติดต่อขอซื้อขาดนักเตะจากทางลิเวอร์พูลของเรา แต่สุดท้ายก็ไม่สู้ค่าตัวที่ทีมของเราได้ตั้งเอาไว้ที่ตัวเลขราว 15 ล้านปอนด์ด้วยกัน นั่นจึงเป็นการเปิดทางให้กับทางเจ้าป่า Nottingham Forest อีกหนึ่งน้องใหม่ของศึกพรีเมียร์ลีกสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ได้เข้ามาแทรกแซงเพื่อติดต่อขอซื้อตัวนักเตะไปเสริมความแข็งแกร่ง ก่อนหน้านี้ผมก็ได้รายงานข่าวให้เพื่อนๆรับทราบกันไปล่วงหน้าตั้งแต่เมื่อหลายวันก่อนแล้วว่าตัวของทางวิลเลียมส์เองนั้นสามารถบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทาง Nottingham Forest ไปได้ก่อนแล้ว ล่าสุดทาง Liverpool Echo สื่อวงในของสโมสรก็ได้มาอัปเดตความคืบหน้าของดีลนี้ตามมาว่าทางลิเวอร์พูลและ Forest ก็สามารถบรรลุข้อตกลงเรื่องค่าตัวของนักเตะได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ Forest จะจ่ายค่าตัวของทางวิลเลียมส์รวมทั้งหมดที่ 17 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นตัวเลขที่รวมกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างๆตามผลงานของนักเตะและความสำเร็จของเขากับทีมในอนาคตข้างหน้า สำหรับดีลนี้ก็เหลือแค่รอให้ทั้งสองสโมสรจัดการเรื่องเอกสารในการย้ายทีมขั้นสุดท้ายให้เสร็จสิ้นเท่านั้นก่อนที่จะมีการประกาศการย้ายทีมของทางวิลเลียมออกมาอย่างเป็นทางการต่อไป มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะที่ใกล้จะย้ายออกจากสโมสรของเรากันไปแล้วข่าวที่2ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูคนที่เลือกจะฝากอนาคตของเขาเอาไว้กับทีมของเราต่อไปในอนาคตกันบ้างดีกว่า เขาคนนั้นก็คือโจโกเมสปากหลังทีมชาติอังกฤษของเรานั่นเอง หลังจากเจ้าตัวตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมแบบหนาหูแทบจะโดยตลอดในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะเขาได้รับโอกาสลงสนามอย่างจำกัดในซีซั่นที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามผมก็ได้รายงานข่าวให้เพื่อนๆรับทราบกันไปตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วแล้วว่าสโมสรของเราต้องการที่จะรั้งตัวเขาเอาไว้กับทีมต่อไป เพื่อเป็นตัวตายตัวแทนในระยะยาวของทางโจเอลมาติฟที่อายุเข้าหลัก 30 ปีแล้วนั่นเอง ล่าสุดมันก็เป็นจริงตามนั้น เมื่อเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรลิเวอร์พูลได้ประกาศต่อสัญญาฉบับใหม่ระยะยาวให้กับโกเมสต่อไปอีก 5 ปีด้วยกันทำให้เขาจะได้อยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ยาวไปจนกระทั่งซัมเมอร์ในปี 2027 กันเลยทีเดียว เห็นได้ชัดว่านี่คือช่วงเวลาที่แสนจะพิเศษสำหรับตัวของผมและครอบครัวนะ โกเมสกล่าว มันเป็นความฝันของผมมาตั้งแต่เด็ก และผมจะไม่ยอมปล่อยให้มันหลุดมือไปง่ายๆหรอกนะ นี่คือสถานที่ที่น่าเหลือเชื่อสำหรับผม และในสายตาของผมแล้ว หากนี่ไม่ใช่สโมสรที่ดีที่สุดในโลก เราก็คงยังคงเป็นหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในโลกณช่วงเวลานี้อยู่ดีนั่นแหละ ดังนั้นแล้วโอกาสที่ผมได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรเพื่ออยู่ที่นี่ต่อไปให้นานยิ่งขึ้น มันจึงเป็นการตัดสินใจที่ง่ายดายอย่างยิ่งเลยนะ ผมแทบจะไม่ต้องคิดอะไรเลยในการตัดสินใจเรื่องนี้ แน่นอนว่าผมอยู่ที่นี่มาพักใหญ่แล้ว ผมยังคงหนุ่มแน่น ซึ่งมันก็เป็นอย่างที่พวกคุณพูดกันไว้นั่นแหละ ว่ามันยังมีอีกหลายปีที่สุดยอดของผมรออยู่ในอนาคตข้างหน้า ผมยังคงต้องเรียนรู้ให้มากขึ้น และผมก็ยังมีเวลาที่จะทำเช่นนั้นได้ ผมคิดว่าสำหรับการอยู่ที่นี่ต่อไป มันจะช่วยทำให้ผมทำเช่นนั้นได้ เพราะผู้จัดการทีม สตาฟโค้ชของเราทั้งหมด และเพื่อนร่วมทีมของผมก็จะคอยช่วยเหลือคุณให้ก้าวไปจนถึงจุดนั้น ไหนๆก็ฟังบทสัมภาษณ์ของทางโจโกเมส หลังการต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรกันไปแล้ว ข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูความคิดเห็นของทางเยอร์เก้น คล็อปถึงประเด็นนี้กันบ้าง เมื่อเขาได้ออกมาแสดงความยินดีเช่นเดียวกันที่โกเมสเลือกฝากอนาคตระยะยาวเอาไว้กับทีมของเราต่อไป และก็ได้ใช้โอกาสเดียวกันนี้ในการกล่าวชื่นชมพรสวรรค์ของลูกทีมของเขาด้วย ในฐานะสโมสรแล้วมันถือว่าเราได้ประโยชน์อย่างมหาศาลเลยนะ กับการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเขา คล็อปกล่าว มันเป็นข่าวที่ดีมากในช่วงหลังและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องในนั้น โจเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์อย่างยิ่งยวด เขาเป็นสุดยอดกองหลัง และก็เป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากๆด้วย เขาเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ผมสามารถพูดถึงเรื่องของเขาได้ทั้งวันเลยนะ ดังนั้นการที่เขาจะได้เดินหน้าการเดินทางของเขาต่อไปร่วมกับเรา มันจึงกลายมาเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีให้กับทีม ทุกคนที่รักและแคร์สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลต่างก็มีความสุขกับเรื่องนี้ ทั้งสำหรับปัจจุบันและอนาคต โจเป็นคนที่มีประสบการณ์ แต่เขายังอายุน้อยอยู่ ฉะนั้นแล้วมันจึงเป็นการผสมผสานที่ลงตัว เขายังอายุไม่ถึง 25 ปีเลยมั้ง แต่อยู่กับสโมสรแห่งนี้มาก่อนตัวของผมเองเสียด้วยซ้ำผมคิดว่านอกจากจอร์แดนเฮนเดอร์สันและเจมส์มิลเนอร์แล้ว เขาน่าจะเป็นคนที่รับใช้สโมสรมายาวนานที่สุด แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือช่วงเวลาที่ดีของเขายังคงรออยู่ในอีกหลายปีข้างหน้า ดังนั้นผมคงมีความสุขมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว ที่เขาอยู่กับเราต่อไป ในตอนนี้เขาก็อยู่ในสภาพที่ยอดเยี่ยม เราพักไปนานหลายสัปดาห์ และเมื่อเขากลับมาฝึกซ้อมที่สนาม AXA Training Center ผมเห็นเขาและก็คิดขึ้นมาเลยว่าว้าว สภาพร่างกายของเขาสุดยอดมาก เขาเตรียมตัวมาเพื่อฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่น สำหรับเรื่องอื่นๆแล้วทุกอย่างก็เข้าที่เข้าทาง ดังนั้นก็เหมือนอย่างที่ผมพูดไปแล้วว่า ผมมีความสุขมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว ที่เขาอยู่กับเราต่อไปให้นานขึ้น ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราเพิ่มเติมในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้กันบ้าง ก่อนหน้านี้ทางเจมส์เพียสนักข่าววงในมือหนึ่งของสโมสร ที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สื่อยักษ์ใหญ่ของประเทศอังกฤษก็ได้ออกมาเปรยเป็นในไปแล้วหนหนึ่งว่า ตลาดซื้อขายนักเตะของเรายังไม่ได้ปิดตายเสียทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสริมทัพในแผงมิดฟิลด์หากสามารถหาคนที่ใช่ในสนนราคาที่เหมาะสม และมีโอกาสที่ดีในการเซ็นสัญญากับพวกเขาเหล่านั้น อย่างไรก็ตามในทางตรงกันข้าม หากมันไม่มีโอกาสที่เหมาะสมในการจะเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่แบบนั้น สโมสรของเราก็ยินดีที่จะรอไปอีก1ปีสำหรับการเสริมทัพในตำแหน่งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ล่าสุดตามการเปิดเผยของทางเดฟโอซีคอปนักข่าวสายลิเวอร์พูลชื่อดังอีกหนึ่งท่าน ซึ่งมีผู้ติดตามใน Twitter ส่วนตัวของเขามากกว่า 300,000 คน ก็ออกมายืนยันเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกันด้วย แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเขาก็บอกว่ามันอาจจะมีการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ตามมาเพิ่มเติม ในตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังดำเนินการได้อย่างยอดเยี่ยมในเรื่องของการเซ็นสัญญาคว้าตัวนักเตะใหม่ และการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะเก่าในช่วงตลาดรอบนี้นะเดฟโอซีคอประบุ มันมีการเปลี่ยนแปลงจากเบื้องบน ซึ่งทำให้พวกเขาได้ตัวทางดาวินนูนเยสเข้ามา จากนั้นก็เซ็นสัญญากับดาวรุ่งที่โชว์ฟอร์มได้สุดยอด ทั้งคาวินฟินลิปและฟาบิโอคาวาโยผมเองยังคิดว่าพวกเขาจะซื้อมิดฟิลด์เข้ามาเพิ่มเติมอีกนะ มาพูดถึงเรื่องการเสริมทัพในแผงมิดฟิลด์กันไปแล้ว ข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูทัศนะของทางแดนนี่เมอร์ฟี่อดีตห้องเครื่องชื่อดังของเรากันบ้าง เมื่อเขาเสนอแนะเลยว่ามันมีนักเตะ2คนที่ลิเวอร์พูลควรจะโฟกัสกับการดึงตัวมาเสริมความแข็งแกร่งที่แอนฟิลด์ได้แก่ทางเดคลาน ไรซ์ของเวสต์แฮมยูไนเต็ดและจู๊ด เบลลิงแฮมของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เรามองหานักเตะที่ perfect อยู่เสมอและลิเวอร์พูลก็มองหามิดฟิลด์คนใหม่เข้ามาเพิ่มเติมเพื่อทำให้เกิดการแข่งขันในตำแหน่งนั้นมากยิ่งขึ้นเมอร์ฟี่กล่าว นั่นคือเรื่องในอุดมคตินะแต่ผมไม่คิดว่ามันจะจำเป็นเร่งด่วนขนาดนั้นเพราะคุณมองดูจำนวนมิดฟิลด์ที่เรามีอยู่ภายในทีมณช่วงเวลานี้แล้วล่ะก็มันอาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิดเอาไว้ก็ได้ อย่างไรก็ตามหากมองในมุมของการแข่งขันในระยะยาวแล้วพวกเขาน่าจะพิจารณานักเตะอย่างทางเดคลาน ไรซ์เพื่อเข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนของจอร์แดนเฮนเดอร์สันในตำแหน่งโฮลดิ้งมิดฟิลด์ ขณะเดียวกันจู๊ด เบลลิงแฮมเองก็เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ชั้นยอดเขาสามารถลงเล่นตรงไหนก็ได้ในแผงมิดฟิลด์หากถามว่าเขาจะสามารถสร้างความตื่นเต้นและเพิ่มการแข่งขันภายในทีมได้หรือไม่แน่นอนที่สุดเลยว่าเขาจะทำเช่นนั้นได้ ผมคิดว่ามันมีหลายสโมสรเลยนะที่พยายามตามเกี้ยวพาราสีเบลลิงแฮมอยู่และลิเวอร์พูลของเราเองก็ไม่ได้โง่เหมือนกันดังนั้นพวกเขาจะติดตามสถานการณ์ของเขาอยู่อย่างใกล้ชิด แต่สำหรับฤดูกาลข้างหน้านี้ผมไม่ได้รู้สึกเป็นกังวลกับแผงมิดฟิลด์เรายังคงมีตัวเลือกมากเพียงพอและผมก็มั่นใจว่าเยอร์เก้น คล็อปป์ยังมีความเชื่อมั่นในบรรดานักเตะดาวรุ่งของเราด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ